นี่คือบรรยากาศนะครับ เบญจมาศบานในม่านหมอกนะครับ ที่วังน้ำเขียว
ถึงบ้าตายแล้ว
ก็ บรรยากาศก็ดูสวยงามนะครับ ดอกไม้ก็เยอะนะครับ วันนี้เปิดงานวันแรก เราสังเกตเปิดงานวันแรกเราจะดูว่าคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ พี่ขี่มา เฮ้ย ทำไมมันหนาวอย่างนี้ <laughs> ขนลุก ดีนะไม่เอาถุงมือไอ้ไอ้ครึ่งนิ้วมาน่ะ
จะเอาถุงมือยาวแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่า พอขี่แล้วมันเลิกเงี้ย
เออ
แล้วลมแม่งเข้า
<laughs> ฮะ มัน สุกหรือยัง
สุกก็มี
ฮะ มีต้นไม้เยอะ เขาขายต้นไม้เยอะ ก็เป็นงานต้นไม้กันนั่นแหละ คือจริงๆต้นนี้คือ ปั๊มไอประเด็นเขาคือขายผลไม้ขาย ผลไม้แถวๆนี้มาขาย หรือหรือผลไม้ตลาดไทยเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ
อันนี้เป็นชาเขียวแก่นตะวัน
พัก
เทรนใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกค่ะ
ลองอันนี้แก้ว
ค่ะ
เขาบอก
เอาลองดู
อันนี้หรืออันไหน
อ่ะ อันนี้คือสองอย่างเหมือนกันไหมไม่เหมือน อันนี้
ตัวนี้มาจากดอกของแก่นตะวันค่ะอันนั้นมาจากยอดค่ะ
อ๋อ พี่ไม้อะไร
ตัวนี้
เออผมเอาเอาคนเอาคนละอย่าง
มันมาจากกระบวนการปลูกค่ะ
โอเค
พอปลูกเสร็จเราได้ยอดเราก็ทำชาเขียวเสร็จแล้วพอออกดอกเป็นทุ่งดอกไม้เราก็นำมาทำเป็น
โอเค
ชาแก่นตะวันด้วย
แก้วเท่าไหร่ครับ
สแกนไหมครับ
อะไรนะคะ
แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละสามสิบบาทค่ะ
อ่า
สามสิบบาท
จ่ายเงินสดก็ได้พี่ไหม เดี๋ยวจ่ายก่อน
คุณคุณหยิบหลอดเอาเองนะคะ
คุณคุณหยิบหลอดเอา
ชิมดูก่อน
หลอดใหญ่แท้
เอา
อันนี้ ต้องอะไรบ้าง
ดูทีเดียวหมด
มิ้นขาวใช่ไหมคะ ค่ะ ร้อยสิบบาท
คุณเอาอะไรคะเอา จัดไอ้เขียวหรือว่าเหลือง
เอาอะไรพี่ไม้เอาอะไร
ผมว่าเอาเขียว
เอาเขียวผมว่าเหลือง อ๋อนี่แหละ
อ๋อมันเป็นวุ้น
มีวุ้นด้วย
เป็นเจลลี่ค่ะ
อ๋อเยลลี่
อันนี้เงินทอนค่ะ เหมือนเก๊กฮวยแต่แก่นตะวันอย่างเดียวค่ะ อันนี้เป็นแก่นตะวันอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ หกสิบจ้าสองแก้ว
เอาคุณจ่ายให้ผมก่อน
แต่ผมจ่ายก่อนพี่ไม้อย่าเพิ่ง
โอเคเดี๋ยวผม
อันนี้เงินทอน
โอเคจ้า
คุณทานของดองกันไหม
ไม่ครับ
ไม่ทานของดอง
<laughs>
งั้นเราก็ไม่ได้ขายนะสิ
จ้ะ <laughs>
อันนี้เป็น snack แก่นตะวันนี่แหละ
อะไรนะ
ค่ะเรา
สแน็ค
ค่ะ
ของ
ค่ะเกษตรกรอย่างพวกเราเดินทางไกลค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น พอเรามาอบอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาปรุงรสอันนี้เราพุ่งเป้าไปที่เด็กเราจะให้เด็กกิน
อืม
อ๋อได้แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของพี่ไหม ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่อร่อย
<laughs>
ไม่
ไม่
อร่อยไหมอร่อยไหมไม่
อร่อย
ไม่
อร่อยบอกไม่อร่อยนะ
ไม่ใช่แนว
<laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณต้องรอให้เราทำโรงเสร็จก่อนแล้วมันจะออกมาเป็นไวน์แก่นตะวัน
อืม อืม
ค่ะ เราทดลองแล้วแต่ว่ายัง ยังออกตัวไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรนะมีต่อร่างกายมาก
สีเป็นสีของเขาเองทั้งคู่เลย
อืม
ไม่ต้องเติม นี่เป็นเสน่ห์ของแก่นตะวันค่ะ เป็นทุ่งดอกไม้เขาก็จะสวยเลยตะการเลย
อืมที่ไหนกันเนี่ย
แต่ว่ามันบานเฉพาะหน้าหน้าฝน มันไม่ช่วยเราตอนฤดูหนาว ถ้าเกิดมันมาบานตอนนี้นะโอ้มันเลย
ที่
ๆค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่อ๋อ
อยู่ที่นี่ล่ะ เราเป็นอ่ากลุ่มวิสาหกิจเกษตรแปรรูปแก่นตะวันไทยบ้าน
อืม
เขาจะเรียกพวกเราสั้นๆว่า
อันนี้เราได้ สี่ดาวนะ
กลุ่มไทยบ้านค่ะ อันนี้เป็นหัวสด อันนี้ก็คือเอาเอาไปทานสดได้เลย กินกับน้ำปลาหวานก็ได้
นี่เป็นเชื่อม
กินกับน้ำพริกได้หมดเลย
อันนี้มันกินมันรสชาติแบบ บอกไม่ถูกอะ
เออ
เดี๋ยวนะ
แค่นแค่
งั้นงั้นให้คุณกินอันนี้ ให้คุณลองกินหัวสดค่ะ ไม่เป็นไร
ชิมก่อนได้นะคะชาดอกแก่นตะวันค่ะชาเขียวชาเหลืองนะคะ
แก่นตะวันน่ะถ้าดูแลดีน่ะเขาก็จะไม่เหม็นเขียว แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี
แก่นตะวัน
ค่ะ
มัน
แก่นตะวัน
มันคือดอก
ซันโชคค่ะ ไหวไหม โอเค one two
เก็บลูกเก็บลูก ไปไหมเดินไปนู่นดิ เดินไปนู่น เดิน ไปดูคนดิ ผมว่าเดินข้ามฝั่งนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวก็ถ่ายตรงนี้ผมจะได้ ฮะ แล้วแต่พี่ไม้จะเอาแบบสูงหรือแบบข้างๆหลังเนี่ย ถ่ายดอกไม้พวกเนี้ย
เจาะเจาะ
ถ่ายไงไหมให้มันแบบ ให้มันแบบดู ถ่ายหลอกชาวบ้านเข้ามาไงว่ามันดอกไม้มันเยอะ ส่วนมากก็จะมีถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนั้นนะพี่ไม้ นะ ตรงนั้นอ่ะ
พี่ออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าว ไหนบอกไม่มา
มาวันนี้
อ๋อมาใครอ่ะ
มากับแฟนกับแม่ครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> มาสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะค่ะเราต้องมาก่อนเปิดงานวันแรก <laughs> โอเคจ้ะไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มองหน้าไหมมองหน้ากันเอามองหน้ากันหน่อย เออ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  ยิ้มหน่อย
พวกนี้ไม่ค่อยสวย
ยังไม่บานผม อันนี้มันดอกตูมอยู่
อืม เหลืองๆอ่ะสวย ขาวๆก็ไม่สวย
ก็ปลูกไล่มาเลย
ฮะ
ปลูกไล่มาเป็นแบบ อันนั้นปลูกก่อนนี้มาปลูกหลังมันเริ่มบาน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 ไปเรื่อย
เออ เดินไปนู่นดีกว่าใช่ไหม ฮะ
ๆอย่างนี้มันดอกที่แบบบานบานก่อน
ใช่
มันไล่จากบานจากนู่นมาอย่างนี้
เปลี่ยนแบบวิ่งแบบนี้มันย้อนแสงเนี่ย
ไปเลยครับไปเลยได้ค่ะ
เอ้ยต้องฝั่งนี้แม่ฝั่งเมื่อกี้นี่แดด
แม่เอ้ยแลมจะเห็นเลยแสงมันเข้า เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาโพสสวยๆหนึ่งสองสาม
ครับใช่ไหม
ครับ
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนครับ
ยืนตาไม่มืดกูเห็นมาหลายคนตายตรงนี้ต้องกูนะที่ยังได้
เดี๋ยวเก็บเก็บไปแล้วก็ไปตัดออก
ต้องถ่ายยังไงอะเดี๋ยวไม่ถูกใจเธออะ
เราขับรถมาดูคน ดีไหมพี่แม่ เราขับรถมาดูคน
ไปแซลมอน
เดี๋ยวอสมก็หาเรื่องมา พี่ไม้ขึ้นไหมจะถ่ายรูปให้ <laughs> ผวาใช่ไหม
อย่าพูดสิ
สบายมากครับครับ
ทำไมมันใหญ่จังเลย
ห้าสิบล้านพิกเซล
เอาแค่นี้ก็พอพี่ไม้นะนะ นะ แค่นี้ก็พอแล้วเรา <laughs> ไม่ต้องมาเยอะ เราไม่ค่อยถูกดอกไม้
ไม่สวยดอกไม้ไม่สวย กินแล้วมายืนนู่นคนไม่เป็นไรดอกไม้
ไปเดินนู่น <coughs> เขาแพลนไว้สี่วันพอดีเนาะ ถึงวันที่ยี่สิบสามพอดีบานฝั่งนู้นบาน
ไปเลยยืนมีพี่สาวเข้าไปเลยขายดอกไม้เลย ขายดอกไม้เลย ไม่ยังเขียวมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปเห็นเนี่ย คือสำหรับผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็ก สวย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่
เรามีออเดอร์ของมายุรีที่จะมารับด้วยนะวันนี้ห้าสิบ
ฮะ
ก็เดิมๆ
เออ มาเฉยๆนี่แหละขับรถเล่น
เบิ่งบรรยากาศของเพื่อนครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเก็บภาพประทับใจ นี่ปีนี้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ มาชมกันเลยครับพี่น้องสุดยอดเลยทีเดียวครับเชิญชวนครับนักท่องเที่ยว
เพราะปกติพี่ไม้แต่ก่อนมันทำข้างๆมันจะทำแบบเต็มเลยนะ
ท่านที่พบกับบรรยากาศ แบบนี้
แต่ปีนี้แปลกๆทำงานกินก่อน
ไม่เยอะเท่า วันวันนั้นแต่วันประมาณมันกลางๆน่าจะเยอะเลย
ใช่สิบสี่อ่ะเต็ม วันที่สิบสี่อ่ะ
ครับ
ฮะ ไปเดินออกอ้อมอ้อมนู่นไปหากินกาแฟดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่ทิ้งแก้วก่อน